ฮักสุขภาพ channel วันนี้จะมาทำ มะม่วงกวน วัตถุดิบที่เราจะต้องเตรียมนั้นจะมีนี่เลย เป็นใบตองธรรมชาติ เก็บมาจากในป่า เดี๋ยวจะมา ใช้ด้านนี้ในการตากมะม่วงกวนแล้วก็ตากแดด โอเค เราเตรียมใบตองเสร็จแล้ว เดี๋ยวไปดูวัตถุดิบต่อไป อันนี้มะม่วง
วิธีทำมะม่วงกวน
ทำยังไงจะมาเป็นอันนี้
ตอนแรกก็ มะม่วงเป็นลูก
อ๋อ
ก็ปอก เอามาคั้นให้มัน ละเอียด ก็มาต้มเดี๋ยวก็ตัก
ต้มให้สุก
ต้มให้สุกแล้วก็ตัก เอาอย่างแบบเดียว
ต้มให้สุกประมาณ ห้านาทีนะแล้วก็ให้
สัก สิบนาทีห้านาที
ทิ้งไว้ให้แห้งให้เย็น
ให้เย็นก่อน
แล้วก็ไป ตักใส่ ใบตองที่เราหามาเตรียมไว้เมื่อกี้ แล้วก็ตากแดดประมาณสักสองแดดบอก
อืม
แล้วก็เก็บมาแล้วลอกอ่ะอันนี้คือมะม่วงที่พร้อมเดี๋ยวเรารอให้เย็นแล้วก็ไปตักใส่ใบตอง อ่ามาถึงขั้นตอนการ ทำความสะอาดใบตองก่อนเช็ดสองด้านเลย อ่าเอาขึ้นมาด้านโน้นขึ้นมาด้วย อ่าอันไหนเช็ดเสร็จก็วาง
มามาให้ยาย
โอ้คือได้ อ่านตากม่วงดีแท้กีตาร์
<laughs> เช็ดเสร็จแล้วก็ อ่าวาง นี่เสร็จแล้วเนาะ
อืม
วางให้ยายแล้วก็จะตักมะม่วงกวนลงละทีนี้ ห่อนเลย
ต้อง ก็ต้อง
ไปเอาหมวกไหมสิตา
ก็ต้องใส่หลายแล้วฮะไม่แห้ง
ไปเอาหมวกไหม ห่อนบ่
แล้วก็ต้องม้วนใช่ไหม
อ่า
เออบัดทาให้มันแห้งเขาก็ม้วน
ใช่ให้มันแห้ง ตากใส่ ใบตองแล้วก็ประมาณ วันหนึ่งเนาะสองแดดเช้าเย็น
สองวันสองวัน
แล้วก็ ลอกออกเป็นวงเป็นม้วนมาม้วนเก็บ
หวานหวานกีตาย่ายย่ายที่มึง
อืม มะม่วงแก้ว
มองแก้วมันหวานหนึ่งมันสุก
อ่าอันนี้เราได้มะม่วงมากวน
สุกเปียก
มะม่วงสุกแล้วเรา ไม่กินเราก็ ถนอมอาหาร
กินไม่ทัน
มะม่วงกวน
มันกินไม่ทัน
อ่าเช็ดไปเอาหมวกมาก่อน ไปเอาหมวกก่อนมันร้อนแล้วค่อยเช็ดไป เช็ดใบตอง กีตาร์หยิบขาตั้งกล้องมาให้ป้าด้วย <laughs> โอเคว่าสัน
ไปก็คือ
เขาคือบ่ไปเห็นในห่มแหม
มันห่อน
จังลากออกมา
บ่ เอาไปใส่
ลมโน้นอ่ะ
นี่บอกไปคุณ
อืมอืมเดี๋ยวแป๊บนึงก่อน เร็วเร็ว
มันห่อนตายด้วยเนี่ย แดดร้อนนะ
เอาเข้าร่มก่อน อืม
อ่า
แล้วค่อยเอาออกไหม นี่ได้แล้ว
ผู้ใดตากวงบอก
อ่า
ไปไหนแล้วเขาว่ากิน
ตากไว้ ประมาณแดดสองแดด เอามาเขาขยับเข้าร่มแล้วไม่ต้องใส่หมวกแล้ว มาขยับเข้าร่มแล้ว
บ่ได้ใส่หมวกตาเอ้ยยายก็สิได้
สิตากระจอยเพราะว่าบ่มักกินข้าว
แม่น
รีบกำลังสิยืดกับลูก
ยืนห่างมาเลย
ขาบ่หัวเข่ามันติล่ะ
อืม
อ่ะดึงให้หน่อย
ทำไม
ตัวไหนละเช็ดยังไม่เช็ดอ่ะ
ดึง มามามา
งั้นยังไม่ได้เช็ด
มามาเดี๋ยวหนูไปเช็ดโอ้ใส่ก็ได้หมด
โอ้ยร้อน
ร้อนอยู่ในร่มแล้วเอาออก
ไอ้นี่แหละมันบ่เศร้าเป็นเนาะสิตา <coughs> เมื่อคืนก็ <coughs> ไอ้เบิดคืนเฮาก็ได้
อ้าวอ้าว อ่ะถือให้หน่อยฝากถือแป๊บนึง ถือแล้วก็ ส่องไปที่ยายพวงแล้วป้าตั้งขา
ก็ป้าขาวจั๊วเลยอ่ะ
เออ ก็อันเครื่องเนี่ยก็ใส่โดนแล้วได้ไหม
ขาวตัวเลยโทรศัพท์เป็นตัวบอก
โทรศัพท์ก็ได้
หนูใช้มาตั้งหลายปีแล้วใช้ต่อจากแม่อ่ะ
เออดีละใช้ต่อจากแม่ มา ป้าเปิ้ลอาบน้ำแล้ว
เปิ้ลแต่งตัวอยู่
เอ๊
ขอเอาใบตองไว้ตรงนี้ดีกว่า
เอามาเช็ดให้ยายหน่อยเช็ดตองหรือยังเดี๋ยวไปไปเช็ดให้ล่ม
อืม
มาตัวไหนเช็ดแล้ว
ยังไม่ได้เช็ด
โอเค
มันเท่ากับใส่แดดว่างไว้กัน มันจะได้สามเอง
มีแค่ผ้าขาวตัวเดียวเหรอ
เออ
เดี๋ยวจะไปล้างรถนะทำกันเลยนะ
มามา เช็ดข้างหลังข้างเดียวก็พอนะ
เช็ดด้านเดียวก็ได้จ้ะเพราะว่ามัน
เออนี่เขาเสียลงนะเช็ดแต่ด้านนี้เด้อตัดแต่ด้านด้านนี้ ด้านนี้เส้น เอาอะไรขมๆไหมล่ะมากินเราจะได้หายไอ มันคือสา อันเนี้ยขมๆมากินมันจะหายไอ ท่านกินเย็นลงแห้งไอ ยิ่งไอยิ่งเย็น มา
วัวมอง
บัวมันมองมันอยากกินมะม่วง มันจะกินมะม่วง
ไอจังเลย
ไอคากกินเนี่ยคากที่เธอกิน บวนบวนที่ ตะเลดออกไป
ไม่ใช่ล้วงทำเงี้ย
บวนบวนออกไปบวนออกไป
อ้วน
บวนที่ตะเลดออก
อ้วน
บ้วนบ้วนออก คากนี่สินะคากแล้วก็ออกเออนั่นแหละ <coughs> ทิ้งไปเลย จะอยู่ทำไมเยอะแยะอันนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวยายเอา
จะพอไหมอ่ะ
พอ ไม่พอก็ไปเอาใหม่
อ้าวพวกปลาซื้อน่ะ มันมันกิน ไม่น่าบอกนะคือว่า
ไม่มีน้ำมูกแล้ว
มีอะไร
ไม่มีแล้วนะเจ๊
ไปเล่นน้ำแล้วสิ
ภาษาซื้อแล้ว
เตือนแล้วนะ โอ้ นั่งนั่งลุกนั่งแล้วเหรอ จะกินอะไรล่ะลูกนั่งแล้ว ไม่ต้องเซ็ตมากหรอกเซ็ตเซ็ตแป๊บเดียวก็เลย
มันแห้งยัง
ยังไม่แห้งเลย มา
สงสัยต้องให้น้าไหนซื้อเป็นรถเข็นให้แหละ รถเข็นเนี่ยจะเข็นเหล้าออกไปแบบชมวิวได้ แต่ว่าต้องย่างอะแม่
เออ
แต่ว่าสั่นแล้วหอบเนี่ย
จะไม่ออกแรงนะพี่ คือบ่ได้ออกแห้งพี่ โอ้ย เดี๋ยวทิ้งเลยจ้า
เลื่อยที่เขียนได้ด้วย
สิไข่กลัวอันพายุงอยู่ตัว พายุงกันมาเดี๋ยวก็พากันลม เดี๋ยวสั่งเจ้บ้านขามส่งข่าวไปหาเขา ส่งข่าวไปบอกว่าให้ซื้อรถเข็นนะ ให้กลานแล้วได้กลาน
ฉันออกไม่ได้นะแล้วก็บอกกล้าออก
มาเลยมา เราไม่ออกนะ
ต้องมีตัวช่วยสมัยนี้
ต้องมีตัวช่วยนะอะไรกัดล่ะ
ใส่เงินแก้ปัญหา
ตอนแรกก็นึกว่างู
ไหน
ไม่ใช่
ไหน
ไม่ใช่งู
อะไร
นู่น
งูอะไรงูที่ไหน
มันไม่ใช่งู
กองมัดเปี้ยง คืออะไร
งูตรงกองฟางอะตรงนั้นอะ
มองเห็นอะไรเป็นลายๆงูจะมาอยู่ที่นี่ทำไม ถึงแปดแปด แปดอัน เชือกกระด้งอีกอันหนึ่ง
ใช่เหรอ
ได้กระมังอ่ะยกไม้ยายหน่อย นั่นแหละ
ทดสอบเตารีดยกพ่วง ได้
ฮะ
เตารีด
อะไรล่ะ อ้าวโอ้ ทำไมมีอย่างนั้นล่ะมานี่ยาย
มีมดด้วยนะ
มดก็มีเหรอ โอ้ยทำไมเยอะแยะมันขามันเลยขามเปรี้ยว อย่าเห็นแห้งได้ลูกเอ้ยเดี๋ยว มันหก ขามเปรี้ยวเลย เดี๋ยวพริกแห้งก็เอาเก็บออก
อ้าวเสร็จแล้วเหรอ กีตาร์กดหยุด หยุดวิดีโอหน่อยเร็ว